เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อืม ประมาณนี้คงดีแล้วนะนะ
ค่ะ
โอ้โหโห นี่มีการต่อสู้กันยังไงเนี่ย ว้าสภาพเธอดูไม่ได้เลยนะเนี่ยอาอุน
ไม่ต้องมาใส่ใจฉันหรอกค่ะ
เอ่อ นี่คือการฝึกสุนัขเฝ้ายามหรืออะไรหรือเปล่าเนี่ย พวกเราคือสปาร์อะไรของเธอน่ะมาดิสะ
พูดอะไรของเธอ
การออกกำลังกายด้วยกันคือการสื่อสารกับสุนัขที่ดีที่สุดนะ spell การ battle นะก็คือการแนะนำตัวเอง แบบนี้ก็ยิงปืนนัดเดียวนกสองตัวเลยใช่ไหมล่ะ เอาละ ถ้าพักเสร็จแล้วก็มาต่อกันอีกรอบนะ
เพิ่งรอบที่สิบเอ็ดเองนี่
ว้าวว้าวว้าว เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ย ออกกำลังกายกับสัตว์เลี้ยงนี่ไม่ได้แบบเขาต่อสู้นะ นั่นแนะนำตัวเองอะไรกันที่เธอจะเจอกันทั้งหมดหรือไง อาอุนเธอมีแค่ไม่กี่อันเองนะอ่ะอาอุนดูสิตรงนั้นโยใครล่ะ ได้โอกาสแล้วไปจัดการเลยเฮ้ยเดี๋ยวเธอก็ตายหรอกเว้ย
จากเหตุการณ์ดวงดาวที่ซ่อนเร้นในฤดูทั้งสี่ ศาลเจ้าฮาคุเระได้อาศัยใหม่
นี่นี่นี่เธอไหวหรือเปล่านะ
โคมะอินุอาอุน ช่างน่าแปลกใจที่แม้แต่คนอย่างเรมุก็พยายามที่จะทำการเลี้ยงเธอ
เนี่ยเดโมถ้าเธอจะเล่นกับหมาเนี่ย ทำไมเธอไม่ได้อะไรที่มันปกติขึ้นหน่อยนะเหมือนกับเอ่อลูกบอลอะไรอย่างเงี้ยลูกบอลงั้นสินะ กระสุนลูกบอลยักษ์ไม่ใช่รันมาคุสิไว้ การ การนาเล่น ที่ไม่ใช่นันมาคุเหรอ อย่างอย่างอื่นคืออะไรนี่ในสมองเธอมีแต่การต่อสู้แบบนี้มาตลอดหรือไงเนี่ย
เหล่าเพื่อนบ้านผู้เลี้ยงหมา
แน่นอนสิว่าฉันน่ะรักสุนัข โดยเฉพาะเจ้าหมาแสนเชื่อฟังและแสนฉลาดของฉัน
งั้นเหรอ ท่านในไม่ได้หรอกก็
ไม่เชื่อฉันอย่างนั้นเหรอ ดูนี่สิ ซากุยะนำชามาให้ฉัน มันจะเป็นมากเลยนะที่ต้องแสดงให้พวกมันเห็นว่าใครกันแน่ที่ใหญ่กว่ากัน แล้วก็อย่าลืมไปฉีดวัคซีนด้วยนะถ้าเธอโดนมันกัดเข้าน่ะ
สัตว์สัตว์สัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเหรอไม่ไม่นะพวกเราคือเพื่อนกัน
อ่า
นี่นี่พวกเธอ เกิดอะไรขึ้นเหรอคือว่านี่เอานะพูดอะไรสักอย่างสินะได้โปรดเธอ
คือว่า
เอออย่างนี้เองสินะ พอพวกเธอเลยฉันถึงได้เข้าใจความหมายของการเป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงน่ะนี่หล่อนได้อะไรจริงๆมาด้วยเหรอเนี่ยฮะ ได้ไงวะ ในอักษรสันสกฤตโบราณนั้น ตัวอักษร A ซึ่งต้องการการเปิดปากกว้างเป็นอักษรตัวแรก และตัวอักษร M ซึ่งต้องการการปิดปากนั้นคือตัวอักษรตัวสุดท้าย เพราะฉะนั้นแล้วคำว่าอัมคำคำนี้นั้น บ่งชี้ให้ถึงทุกๆสิ่งตั้งแต่จุดเริ่มต้นและจุดจบของจักรวาล ในอีกความหมายหนึ่งโคโมโนะอาอุนในภาษาอังกฤษก็คือ
ฮะ
โคโมโนะ Universe
จักรวาลนะ
อ่าใช่แล้วล่ะ ชื่อของหมาแล้วเนี่ยดีที่สุดเลยนะ นี่เรากุ้มกี่มาได้นะฮะ
นี่ได้ยินไหม ได้ยินฉันไหมฮะ ฉันพูดใส่หัวเธอตรงๆเลยนะเนี่ย ไม่นะไม่นะ
เฮ้
ฉันมั่นใจนะว่านั่นคือความสามารถของฉันเองนะ ว่าแต่มีอะไรนะ อ๋อ เธอได้สุนัขมาเลี้ยงสินะ เลยต้องการที่จะถามฉันว่ามีทิปหรือทริคอะไรบ้างหรือเปล่า อืม ฉันก็ไม่มีว่าอะไรหรอกนะ ไม่เล่าให้ฉันฟังหน่อยสิ แล้วจะเลี้ยงหมาต้องทำยังไงล่ะ
แล้วจะทำยังไงต้องทำยังไง
ถ้าเลี้ยงหมาจะเป็นยังไงแล้วจะทำยังไงดีจะทำยังไงเป็นหวัดจะรักษายังไงอาหารล่ะ
จะได้รับประทานดีล่ะเราจะปกติเป็นยังไงล่ะ เราจะทำมาเราจะมีอะไรบ้างล่ะจะทำยังไงล่ะ
อาหารล่ะจะหามาจากไหน เราจะเอายังไงดี เออ ฮะ เธอเป็นลมไปแล้วอ่ะ
เชี่ย แบบนี้นี่เป็นเทคนิคการต่อสู้ใหม่ได้เลยนะนั่นน่ะ
สวัสดีจ้า ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
เย้ย
อียูคาริ ฉันเนี่ยรักเลี้ยงชอบของพวกเธอจังเลยนะ ที่ฉันมาวันนี้เนี่ย ฉันเอานี่มาให้พวกเธอด้วยนะ
นั่นมันคู่มือการเป็นเจ้าของสุนัขนี่นะ
นี่ นี่เธอซื้อนั่นมาให้ฉันเลยเหรอ ไม่นะไม่นะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยนะชอบโผล่มาที่ห้องนั่งเล่นฉันตลอดเลยนะ ไม่รู้ว่าทำไม มันไม่จำเป็นสำหรับฉันน่ะนะ เพราะงั้นพวกเธอเอาไปใช้ได้เลยโธ่ให้ตายสิ ท่านยูคาริเนี่ยไม่คิดถึงกันเลยนะ
เออ จิ้งจอกเธอกำลังพยายามจะบอกอะไรเธอบางอย่างอยู่ไม่ใช่เหรอนะ
ตอนนี้ฉันรู้แล้วล่ะว่าเจ้าของประเภทไหนที่ฉันไม่อยากจะเป็นน่ะ อืม แจกหนังสือแล้วเนี่ย ดูเหมือนว่าสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆแล้วก็คือของเล่นสุนัขสินะ
แหม โอกาสดีๆทั้งทีก็ขอดูของนิดหน่อยนะ
อย่าซิของไปนะ
อ่ะนี่ นี่มันอะไรน่ะ ใหญ่
อืม คล้ายๆกับหางสัตว์เลยนะเนี่ย ถ้าเธอถามฉันน่ะ
นี่คุณอิโนสเกะ นี่คืออะไรเหรอ
อ๋อ นั่นน่ะเหรอ ปิดมันไว้กับร่างกายเพื่อเลียนแบบสุนัขน่ะ
เออ เฮ้ย หยุดนะ
เอ๊ะ
เอ้ยหยุด
หน้าตาอย่างนี้
หยุดเขย่ามันดิ
เอาไปทำดันมาคู่ใหม่ได้เลยนะเนี่ย
อย่าเอาไอเดียอะไรมาจากมันนะ
ซึ่งไม่ได้ก่อให้ของเล่นสุนัขเรามาเยอะมากเลยล่ะ
เดี๋ยวเจ้าฟิสบี้เนี่ยดูแข็งแรงมากเลย
ของ ของของเล่นเหรอ วิธีเล่นเนี่ยก็แค่โยนมันใช่ไหม
เอาล่ะ อาอุน อย่าให้มันโดนเธอนะ
จานนั่น ฟิสบี้
อีแบบนั้นก็ดันมาคูไม่ใช่หรือไง ไม่ไหวแฮะ บางทีได้อย่างอื่นมั้ง อ่ะ ถ้าเจ้านี่นะเป็นไง
อันนี้คือแค่ต้องให้สุนัขเคี้ยวมันใช่ไหม
เอาล่ะ งั้นก็นี่ถึงจะไม่ใช่เกมยิงแต่ก็เป็นนันมาคู่อยู่ดีนะเฮ้ย
เมื่อพูดถึงค่ารับใช้ได้ออกก็คอมโบเรื่องกันคือสิ่งที่ต้องมี เพราะงั้นเราจึงได้เชิญคาเซนมาที่นี่เพื่อสอนเรายังไงล่ะ เอ๊ะ ถ้าเธออยากได้คอมโบเจ้านายกับข้ารับใช้แต่ก็ ไปถามโยคาริไม่ก็เซกะก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่มีทางนะ พวกนั้นมันก็แค่ใช้คนมาตีแทนเฉยๆไม่ใช่เหรอ พวกเราต้องการเทคนิคที่มีความร่วมมือกันเหมือนเธอน่ะ
เธอเป็นโคมาอินุใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นฉันว่าเธอน่าจะแปลงร่างเป็นหินได้ใช่ไหม ทำไมไม่ให้เธอแปลงร่างเป็นหินแล้วก็บ้องแต่ด้านบนน่ะ
ไม่อะไม่อะ ถ้าทำอย่างนั้นเดี๋ยวก็โดนคนอื่นหาว่าเป็นมามิโซะไม่ก็นาโนมิเกะดิ แต่ก็นะ ถ้าหากคุณเอเดมุทำแบบนั้นจริงๆนะก็
อืมแต่ว่าไป
ก็คงจะคอมโบง่ายขึ้นใช้ได้เลยนะเนี่ย
ก็คงใช้ได้อยู่มั้งนะ
จะบอกว่าไม่ชอบก็ไม่ได้นะมั้งนะ อยู่สิ่งที่คิดเลยนะพวกเธอน่ะ เดมุที่กลายเป็นอย่างนั้นเนี่ย ฉันคงทำได้แค่จินตนาการแหละว่าเธอก็ลำบากเหมือนกัน
ท่านอิบารากิคาเซนเจ้าคะ ไม่ต้องกังวลหรอกนะ ฉันน่ะคอยเฝ้าดูทั้งสองคนตลอดเลยล่ะ เพราะงั้นฉันเลยคิดว่าฉันก็ใช้ทั้งสองคนดีเลยล่ะค่ะ
ใช้ได้เลยเนี่ย สมเหตุสมผลหน่อยนะ ฉันคิดว่า
ความละอุ่นของผิวที่สัมผัสกัน ความรู้สึกของถ้อยคำที่สั่นไหวอยู่ในลำคอ ทุกสิ่งเหล่านั้นน่ะ ล้วนเป็นสิ่งใหม่ และตื่นเต้นสำหรับฉันเลยค่ะ
อืมอย่างนั้นสินะ
แม้กระทั่งความเจ็บปวดก็เป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ค่ะ
ช่วยทำตามที่ฉันขอหน่อยนะ อย่าถลำลึกไปไกลเลยได้โปรดอ่ะ จะว่าไปแล้วก็สงสัยนะว่าทำไมอาอุนถึงทำให้เดมูบ้าขนาดนี้เนี่ย นี่เธอไม่ได้สังเกตเหรอเนี่ย นี่นะไม่ใช่ครั้งแรกใช่ไหมล่ะที่มีคนมาอาศัยด้วยกันกับเธอที่ศาลเจ้า แต่ว่าสุดท้ายแล้วคนพวกนั้นก็แค่มาพักชั่วคราวเท่านั้น มาเที่ยวสักพักหนึ่งอีกไม่นานก็ออกไปเหมือนกับแมวน่ะ
โอ้
แต่ว่านะ โคมาอินุน่ะโดยธรรมชาติแล้ว จะนำศาลเจ้าไปถิ่นหาของตัวเอง แล้วก็จะไม่มีทางทิ้งมันไปอย่างแน่นอน นี่เธอกำลังจะบอกว่า ใช่แล้วล่ะ มันไม่มากเกินไปด้วยซ้ำถ้าจะเรียกพวกมันว่าครอบครัวน่ะ แม้กระทั่งคนอย่างเดมุ ก็สามารถสัมผัสได้โดยจิตใต้สำนึก นี่คือเหตุผลว่าทำไมเธอถึงไม่สร้างระยะห่างกับอาอุนน่ะ ถ้าให้พูดง่ายๆก็ เดมุคือทาสหมา นั่นพันนายเหรอเนี่ย โคมาอินุที่ไม่มีเขาเนี่ย เรียกว่าสิงโตอย่างนั้นเหรอ อืม ฉันต้องทำ research ขึ้นหน่อยแล้วล่ะ หยุดนะยายเฟื่องเอ้ย